แมววิเชียรมาศเนี่ยเขาจะเสริมเกี่ยวกับเรื่อง
ครับ
การค้า
ครับ
นะครับครับผมโชคลาภเงินทองนะฮะสมัยหล่อๆเนี่ยนะฮะเขาจะเป็นแมวที่
ครับ เอา
mark ทั้งเก้าตำแหน่งเข้มมาก
อ่า
นะครับลำตัวเขาจะขาว
อ่า
นะฮะแต่พอเริ่มอายุเยอะเนี่ยลำตัวเขาจะเริ่มมีสีคล้ำ
ครับ
นะครับดวงตาก็จะเป็นดวงตาที่สวยนะฮะ
อืมดูดูดวงตาซะก่อน
มาร่วมกันเป็นครอบครัวคนรักสุนัขกับพวกเรา Off the Life
สวัสดีครับผู้ชมครับและวันนี้เพื่อนรักสัตว์เอ้ยของเรานะครับอยู่กับพี่วิเชียรนะครับสวัสดีครับพี่วิเชียรครับ
สวัสดีครับ
ก็วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่มากนะครับที่เปิดบ้านให้นะฮะเอาล่ะวันนี้เราจะได้ศึกษาเรื่องของแมวไทยท่านแรกที่จะเอามาโชว์วันนี้คือใครครับอ่าเตรียมไว้แล้วเหรอฮะโอเคเชิญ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 แมวเข้ามาครับ
อ๋อ อ่า เชิญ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 สายพันธุ์แรกเลยฮะ
เชิญแมวสายพันธุ์แรกเลยฮะอืม
สายพันธุ์แรกฮะ วิลลี่ฮะ
ครับผม
เรามาถึงจุดนี้แล้วใช่ไหม
อุ้ย อุ้ยอุ้ยตายแมวตกใจ
คุณจะบ้าเหรอ อันนี้พี่วิเชียรหมายถึงแมววิเชียร
สวัสดี
สวัสดี
มาศ
สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยมาถึงจุด
เออ
สวัสดีครับ
จุดที่เราเรามีแมวเป็นแขกรับเชิญแล้วนี่เขา
เป็นแขกรับเชิญครับ
เออนี่ฮะเจ้าของตัวจริงนะฮะ
คนนี้ อ่า
ครับ
นะฮะสวัสดีพี่บอลนะฮะ
สวัสดีครับพี่
พี่บอลสวัสดีฮะ
สวัสดีพี่บอล
วิลลี่สวัสดีพี่หอยครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับผมอ่าจริงๆแล้วข้างหลังเนี่ยพี่สั่งทำมานานไหมครับวอลเปเปอร์
ก็อันนี้จริงๆเราจะไม่มีที่ติดนะฮะก็ก็
โอ้
นี่คุยใช่ไหมนี่คุย
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับรางรางวัลที่ได้เนี่ยจะเป็นรางวัลที่หนึ่งทั้งหมด
ครับ โอ้
นะครับ
นี่คุยใช่ไหมเนี่ย
ครับ
ไม่ได้ขี้คุยนะฮะแค่ให้เห็นว่าจะติดเนี่ยมันที่มันน้อยก็เลยให้ติดแค่
นี่คุยใช่ไหม
ใช่ใช่
รางวัลที่หนึ่ง
ที่สองที่สามก็มีครับเป็นรถสิบล้อเลย
ที่สองที่สาม เป็นรถอันนี้เอาจอดไว้
นี่คุยใช่ไหม นี่คุยใช่ไหม
ตอนนี้เขาซื้อหมู่บ้านข้างๆเอาไว้เก็บของนะฮะเก็บของเฉยๆ
ใช่ครับ เก็บของครับเก็บเก็บเก็บถ้วยรางวัลนะครับ
เออบางครั้งเนี่ยในเมืองไทย
ครับ ครับ
เราจะนิยมคนเลี้ยงอ่ะจะนิยมเอาแมวต่างต่างประเทศมาเยอะแต่ว่าพอคนต่างประเทศอ่ะอยากได้แมวไทย
ครับ คือ ฮะ อืมอืมอืมใช่ใช่ใช่
อันนี้มันมีความแตกต่างเยอะมาก
มันมีความแตกต่างเกี่ยวกับว่าบางครั้งเนี่ยของใกล้ตัวเนี่ยเราคนไทยเรามองไม่เห็นของใกล้ตัว
อ่า
นะฮะมรดกวัฒนธรรมรุ่นหลังๆที่เขาสืบสานไว้เนี่ยเรามองไม่เห็น
ไม่เห็น
นะฮะแต่ชาวต่างชาติเขาจะรู้ครับ
เอกลักษณ์เฉพาะตัวของวิเชียรมาศ
ครับ
ที่เรียกได้ว่าโดดเด่นมากๆมันคืออะไรยังไงบ้าง
ครับ อย่างนี้ฮะแมววิเชียรมาศเนี่ยนะครับในช่วงแรกเกิดเนี่ยลำตัวเขาจะเป็นสีขาวทั้งหมด นะครับเมื่ออายุประมาณสองสัปดาห์เนี่ยเราจะค่อยๆเห็น
ครับ
เอ่อ mark หรือที่เราเรียกว่าแต้มเนี่ยเก้า
อ่า
นี่นี่เหรอ
ตำแหน่งนะครับค่อยๆขึ้นที่ขา
อ่าหนึ่ง
ขาจะเข้มขึ้น
นะครับ อ่าสี่ขา
สอง
อ่า
นะครับสองหู
อ่า
หนึ่งหน้า
นี่หน้าหน้าโชว์โชว์โชว์หน้าหน่อยโชว์
นะฮะ หนึ่งหางอีกอันหนึ่งก็คือที่อวัยวะเพศนะครับแต่ถ้าเป็นแมวเพศผู้เนี่ยจะเห็นเด่นชัด
ไข่
นะครับมันจะอยู่มันจะอยู่ที่ลูกอัณฑะ
ไข่ไข่แมว
ไข่ ไข่
เมื่อก่อนเลย
อัณฑะแมวต้องเป็นสีสีเดียวกับเท้าเขาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
อ่า
เป็นสีดำเลี้ยงแล้วจะเป็นยังไงวิเชียรมาศ
เอออยากรู้เหมือนกัน
เลี้ยงแล้วจะเสริมการค้า
นี่นี่คือลูกของวิเชียรมาศเหรอ
คือลูกวิเชียร
เอา
อ่ะ
มาศ
วิลลี่อุ้มนิดนึง
นะครับเสร็จแล้ว
นี่นี่คือลูกของวิเชียรมาศจะเอก
นี่คือขาวที่บอก
ออกมาเป็นอย่างนี้
ครับครับ
อ่า
เสร็จแล้วตั้งแต่เลี้ยงวิเชียรมาศเนี่ยการค้าผมดีขึ้น
สี
นะครับ
มันเป็นฮวงจุ้ย
อ่า
มันเป็นฮวงจุ้ย
ผมว่าผมคือถ้าสายมูนะต้องเชื่อเรื่องนี้
เพราะ ใช่
คือถ้าเป็นประเทศอื่นว่ากันอีกอย่างหนึ่งแต่ถ้าเป็นประเทศไทยมันต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องแบบนี้
ครับ เพราะว่าแมววิเชียรมาศเนี่ยเขาจะเสริมเกี่ยวกับเรื่อง
ครับ
การค้า
ครับ
นะครับครับผมโชคลาภเงินทองนะฮะจะลองสังเกตง่ายๆแมว
ครับผม
อ่า
วิเชียรมาศเนี่ยถ้าตอนอายุประมาณสักหนึ่งขวบไปแล้วเนี่ยครับลำตัวเขาจะค่อยๆเข้มขึ้น
ครับ
แต่สีมาร์คทั้งเก้าตำแหน่งก็จะเข้มกว่าลำตัวนะครับไม่ผิดเป็นทุกสายพันธุ์นะฮะขึ้นอยู่กับอุณหภูมิ
คือ
นะฮะเอ่ออาหารและอากาศที่ดีครับ
ไล่ราคายังไงบ่อนประมาณจากเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่
วิเชียรมาศนะครับเป็นเกรดประกวดเกรดประกวดเนี่ยจะมีหลายเกรดนะฮะจะมี
อ่ะ
A B C D
เอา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  A B C D เอา D ก่อน D
เออเอา D ก่อน
D
D เนี่ย D เนี่ยเริ่มที่ประมาณ แปดพันห้าร้อย นะครับ
C เท่าไหร่ C
C นี่อยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท
หนึ่งหมื่นบาท
ครับผม
เอาละ C นะ B
ครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
หนึ่งหมื่นสองพันบาทโอ้ห่างกันนิดเดียว
ครับ
นิดเดียวนิดเดียว
เองนะไล่ไล่กันไปแล้วเกรด
ฮะ
A
เกรด A อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท
โอเคคือ top สุดเลยนะ
ท็อปสุด
สมมติ first pick เลย
อ่ะเกรด A สังเกตง่ายๆเราจะเราจะดูตั้งแต่ลูกแมว
อ่ะ นี่คือเกรดเอแน่นอนที่พี่หยิบมา
ตัว ตัวนี้ดูแล้วยังไม่
สีฟ้า
A เท่าไหร่คือเกรด A เนี่ยสังเกตง่ายๆนะครับหนึ่งขนลำตัวต้องสั้น
อืม
นะครับเป็นขนชั้นเดียวซึ่งซึ่งแมวไทยเนี่ยจะเป็นเป็นแมวที่เป็นขนชั้นเดียวอยู่แล้ว
ครับ อืม
ครับ
สองหางเนี่ยต้องยาวไปถึงเสมอเสมอกับไหล่แล้วก็ในแมวที่อายุประมาณสองเดือนเนี่ยนะฮะ มาร์กเราจะเห็นชัดเจนนะครับ
อ่ะ
นะครับหน้าหน้าก็ชัดเห็นไหมฮะจมูกดำไหม
หน้าชัดแล้วหน้า จมูกมาแล้วจมูกดำหูดำขาเริ่มมาแล้วนะ
จมูกดำหูดำไหมครับ ขาเริ่มมาแล้วนะ
เอ้ยสีมาแล้ว
หางเริ่มมาแล้วฮะเสร็จแล้วเพศผู้อวัยวะเพศมายังเห็น
อ่า มาแล้ว
นี่ไงดูดิ
ไหมครับ
อันนี้นะข้างล่างนะอันนี้ไข่อยู่ข้างล่างนะ
ไข่แมว อ่าซูมซูมที่กล้องนี้กล้องนี้อ่า
ข้างบนเป็นเป็นเป็นอวัยวะเพศนะเอาอีกทีหนึ่ง
ครับ
รางวัลที่เราได้มาด้วยการส่งวิเชียรมาศประกวดมีอะไรบ้างครับ
ครับ รางวัลสูงสุดของแมววิเชียรมาศที่ผมประกวดนะครับก็คือได้ถ้วยพระราชราชินี
อ่า
จากตัวนี้
ตัวนี้เลยนะ
ตัวนี้เลยฮะ
โอ้ยสวย
นะครับ
มันมันมันได้ เพราะส่วนไหน
เอา
สมัยหล่อๆเนี่ยนะฮะเขาจะเป็นแมวที่มาร์คทั้งเก้าตำแหน่งเข้มมากนะครับลำตัวเขาจะขาว
อ่า อ่า
นะฮะแต่พอเริ่มอายุเยอะเนี่ยลำตัวเขาจะเริ่มมีสีคล้ำ
ครับ
นะครับดวงตาเขาจะเป็นดวงตาที่สวยนะฮะ
อ่า
อืม ดูดูดวงตาซะก่อน
แต่ว่าด้วยความที่เขามีอายุถึงหกขวบนะฮะ
ครับ
ร่างกายเขาจะค่อยๆถอยลง
อืมอืมอืม
นะครับ แต่แต่อดีตก็เคยแรง
นี
ดีเอ็นเอ
่อดีต
เขายังมีอยู
ยัง่มีอยู่นะฮะปี๊บนี่แตกเลย
อ่า
ใช่ เอ
<laughs> จริงเหรอ
อ
ไม่ได้ดังอย่างเดียวนะไม่ดังแต่แตกเลยครับ
เออ แตกเลยอ่ะสมัยก่อนแปลว่าให้ลูกมาเยอะละ
แตกเลย ให้ลูกเยอะฮะ
วันนี้จะเจาะลึกเลยเพื่อจะได้ให้ไปทำเป็นเขาเรียกว่าเป็นเทป
ครับ
encyclopedia
อ่า
อ่า
เวลาคุณอยากจะเลี้ยงแมวไทยวันนี้มีครบ
อันนี้
มีครบ
ทุกอย่างที่ the best อยู่ที่นี่หมดแล้ว
อันนี้แค่แค่วิเชียรมาศ
มายินดียินดีครับ
อ่าวิเชียรมาศอะไรเงี้
แค่วิเชียรมาศ
พบ
ยผมอยากอยากให้มันเก็บรายละเอียดเผื่อใครในอนาคต search คำว่าวิเชียรมาศ
ครับ
อันเนี้ยข้อมูลเต็มๆไปเลย
เต็มเต็ม
รีบนะ
เอาไป
รีบพอพิมพ์วิเชียรปั๊บต้องมาดเลยนะไม่งั้นมึงเจอวิเชียรไก่ย่างเลยนะ
อ่า
ใช่ผม
รีบเลยนะปุ๊บแม่งขึ้นไก่เลยนะ
ผม ผมเคยพิมพ์วิเชียรเพชรบูรณ์
อ่ะ ไม่ใช่บุญแม่งไปเลยไก่มาไก่แบะมาเลย
มาทันที
ไม่ได้ต้องวิเชียรมาศ
นะ อ่ะ อันนี้สีสวัสดิ์เหรอ
ซึ่งตัวนี้เป็นแมวสีสวาดที่ที่ผม
เบสอินโช
Best in Show ตัวเมื่อสักครู่นะครับ
อ่านี่คือที่สุดละที่สุดของโคราชแล้ว
นะครับ ที่สุดที่สุดของงานของงานเอ่องานประกวด
กี่ปีมาแล้วเนี่ย
เมืองพิมาย น้องเพิ่งได้รางวัลเมื่อปีที่แล้วครับประมาณเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
แมวสีสวาด
นะครับ
เอาเอาตรง
มันร้องไหมมันร้องไหม
สังเกตง่ายๆ
มันร้องไงเล่นกับบุ๊กเขาก่อนอ่ะ
มันร้องไหม
แมวแมวสีสวัสดิ์ร้องไงหอย
เมียว โอ้ย
สวัสดไงสวัสดเหมือนหนังสมัยก่อนนะ
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา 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 ในแมวสีสวาดเนี่ยนะฮะ ลำตัวจะเป็นแมวที่มีลำตัวล่ำสัน
อืม
อ่ะ
จะสูงก็ไม่สูง
อืม
จะเตี้ยก็ไม่เตี้ยกะโหลกศีรษะจะค่อนข้างจะใหญ่
อืม
เห็นไหมฮะในตาเนี่ยจะเป็นในตาสีเขียวอมเหลือง
อืม
อืม
นะครับ
เออเออเออ
ลำตัวพอพอประมาณนะครับหางก็จะเสมอกับไหล่อย่างที่ผมได้นำเรียนไป
อืม
หางเนี่ย
การหน้านั้น
ต้องวัดมาที่ไหล่และทาบอย่างเงี้ยให้ได้ทุกครั้งถูกไหมอ่าเออได้ว่ะจริงๆด้วย
ครับ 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 ประมาณนี้นะครับ
จุดเด่นของไอ้แมวสีสว่างนี่คืออะไรฮะ
จุดเด่นคืออย่างนี้ครับจะเป็นแมวที่ที่เป็นแมวสีเทา
อืม
อืม
นะฮะลักษณะลักษณะสายพันธุ์เขานะครับแมวสีเทาปลายขนเนี่ยถ้าเราสังเกตปลายขนเนี่ยจะเป็นปลายขนสีเงิน
อืม
เออใช่จริงๆด้วยอ่ะปลายปลายขนเขาแบบว่าพอพอโดน
เฮ้ยลองโค้ดโค้ด close up มาหน่อยดิ
โดน
นะครับ
โดนสะท้อนปุ๊บ
close up มาหน่อยดิ close up มาหน่อยดิ
โดยโดยปลายขนสีเงินเนี่ยเราจะนิยมเรียกว่าดอกเหลา
เลยอ่ะ
แมวตัวนี้จะเป็นแมวไทยขนสั้น
ครับ
อืม
นะครับลักษณะขนสังเกตง่ายๆเหมือนกำมะหยี่
ขนต้องเป็นอย่างนี้
ต้องเป็นอย่างนี้
นะฮะ
นะครับลักษณะขนต้องเป็นอย่างนี้ลักษณะโครงสร้างลักษณะใบหน้านะครับจนรวมถึงลำตัวเนี่ยนะครับต้องจะประมาณนี้นะครับแล้วแมวประกวดเนี่ยนอกจาก
ครับ
มีความสวยที่ร่างกาย
อืมสวยงาม
นะฮะ
อืม
ลำตัว
ครับ
แล้วนิสัยจะต้องดีด้วย
เพราะฉะนั้นมันขายตัวมันเอง
ขายตัวมันเอง
ตัวมันเองเท่านั้นเลยเพราะฉะนั้นพี่ก็ต้อง
ไม่มีเกี่ยวกับคนจูงไอ้ไอ้ที่เรียกว่า butcher butcher ใช่ไหม
ไม่เกี่ยวมันมัน handler มันมัน อะไรนะ
butcher
butcher เนี่ยเป็นคนหั่นหมูเวลาหลังจาก
ครับ
ไม่ใช่คุณจูงหมาเหรอ
ฆ่า ไม่ใช่
เขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไรวะ
handler
มาคุณไป butcher ดีแล้วช่องเราแม่งที่สองแล้ว
ในการฝึกเนี่ยครับ
ครับ
นะครับเราจะต้องฝึกตั้งแต่แมวอายุประมาณสัก สองสาม เดือน
อืม
หลังจากที่หลังจากที่เขาหมดวัยเล่นวัยของแมวแมวที่เป็นลูกแมวแล้วจริงๆยังไม่หมดนะ
อ๋อ มันมันเกี่ยวอะไรฮะมันมันเป็นช่วงอายุที่แบบว่าเอ้ยชอบเล่นแล้วโตเป็นผู้ใหญ่ขึมๆอะไรอย่างนี้เลยอ่ะ
จริงๆเนี่ย แมว แมวประกวดมันจะไม่เหมือนกับแมวธรรมดา
อืม
ทำไมฮะ
มันจะต้องโดนบีบโดนเค้นโดนกดดันตลอดนะครับ
อืมอืมอืม
นะครับ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องต้องผ่านการฝึกซะหน่อย
เพื่อที่ ต้องผ่านการฝึก
อ่าแล้ว
นะฮะ
แล้วพี่ฝึกฝึกเอง
แล้ววิธีการฝึก
อืม
ยังไงบ้างที่บอกได้บ้าง
ครับ อ่ะหนึ่งนะฮะ ทุกวันเนี่ยผมก็จะให้เขาวิ่งเล่นนะครับผมก็จะไปเล่นกับเขาวันละห้านาทีสิบนาทีเพื่อให้เขาปรับปรับร่างกายแล้วผมจะทำเสียงดังๆเพื่อเวลาเข้าสนามเข้าเวทีเนี่ยคนจะเยอะ
อืม อย่างเช่น อย่างเช่น
อยู่ในฮอลล์นะฮะ
อันนี้ก็คือเทคนิคในการฝึกซึ่งพี่ทำทุกวัน
เทคนิคในการฝึก ทำทุกวันครับ
อ่าทำทุกวันแล้วก็ให้มันคุ้นเคย
ทำทุกวัน คุณใช่ครับ
ถูกไหม
ถูกครับ
อ่ะขอดูหน่อยครับว่าสมมติว่าเยาว์วัย เยาว์วัยของโคราชที่บอกว่า top top เนี่ย มันจะได้ดูลักษณะที่แตกต่างกันไปสักนิดหนึ่ง
แมวไทยเนี่ยนะครับ จะต้องมีกระบอกปาก
ก็บอกปากคือตรงไหน
กระบอกปากก็คือช่วงนี้เห็นไหมฮะช่วงระหว่างจมูกจนถึงจนถึง เอ่อจงช่วงตาเขาเรียกกระบอกปากแต่แต่คำว่ากระบอกปากเนี่ยเขาจะไม่แคบเขาจะไม่แคบแหลมจนเกินไป
อ๋อ ครับ
ถูกไหมฮะและก็ไม่ยาวจนเกินไป
อืม
นะฮะค่อนข้างจะกระชับ
อืมสวยงามมากเลย
เห็นไหมฮะ ในตาตัวนี้ที่ผมตั้งใจเก็บเพราะในตาเขาเนี่ยเริ่มมีวงสีเขียวเห็นไหมฮะ
ครับ เห็นเห็นข้างในนะ
พอเมื่อ พอเมื่อ
ขอบขอบดำดำตาดำปุ๊บแล้วขอบเขาอะเขียวเลยนะ
วงเขียวแล้ววงวงเขียวตัวนี้จะขยายออกเมื่อน้องโตเต็มวัย
โอ้โห
แมวตัวนี้จะเป็นแมวตาตาสีเขียวความเชื่อของแมวสีสว่างเนี่ยครับจะเกี่ยวอาชีพที่เกี่ยวหลักมากที่สุดเลยก็คืออาชีพดารานักร้องนักแสดงนักพูด นะครับควรจะมีแมวสีสว่างเอาไว้
ทำไมฮะ
เสริมบารมี
ถึงว่า
โอ้มันมีความสวัสด
ทำไมถึงได้ถูกใจเหลือเกินมันจริงๆนะ
เพราะ
ผมว่ามันมีการเสริมกันแน่ๆ
ครับเพราะอะไรเพราะคำชื่อนี้ก็เป็นมงคลอยู่แล้วสวาท
อ่า
นะฮะคำว่าสวาทเนี่ยนะฮะจริงๆอ่ะเขาจะมาจากลูกสวาทใน
ลูกสวัสดิ์แปลว่า
ในในภาคอีสาน
อ่า
ซึ่งจะเป็นลูกสีเทาแล้วก็จะมีขนอ่อนๆที่เป็นสีเงิน
อ่า
นะครับทีเนี้ยแมวสีสวาทเนี่ยนะครับหรือเราเราเรียกอีกชื่อว่าแมวโคราช
อ่า
นะครับที่ ที่เรียกว่าแมวโคราชเพราะว่า แมวสีสวาทเนี่ยนะครับเราพบเจอครั้งแรกที่อำเภอพิมาย
อ่า
จังหวัดนครราชสีมา
อ่า
ครับ
ทีนี้เขาเลยตั้งชื่อนะครับเพื่อให้เป็นเกียรติแก่จังหวัดนครราชสีมาทีนี้คำว่านครราชสีมาเนี่ยมันยาวไป
ยาวไปหน่อย
เขาเลยตั้งชื่อว่าโคราชฝรั่งจะรู้จักในนามของแมวโคราชแคท
โคราชแคทอ่ะอันนี้
ใช่แต่คนไทยเนี่ยจะรู้จักกันในนามของแมวสีสวาท
แพงสุดที่
แพงสุดราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่น บาทถึง สามหมื่น บาทครับ
สามหมื่นนะ
ครับ
อายุเท่าไหร่ถึงจะพร้อมประกวด อายุในการประกวดให้สวยเลย
ใน kitten หรือลูกแมวอะครับเริ่มตั้งแต่สี่ถึงแปดเดือน
อ่ะสี่ถึงแปดเดือนสำหรับ
ครับ
kitten นะถ้าจะเอารางวัล kitten นะ
อ่าถ้าเป็น adult หรือแมวโตอ่ะเริ่มตั้งแต่แปดเดือนขึ้นไป
อ่ะโอเค
ครับ
จะได้ได้ข้อมูลไว้ว่าอ่ะถ้าเกิดว่าคุณมีแมวหกเดือนแล้วสวยคุณต้องไปประกวด kitten
kitten
อ่าแต่ถ้าเกิดว่าไปแปดเดือนแล้ว
นะฮะแต่แต่ไม่เกินแปดเดือนนะครับ
ไม่เกินแปดเดือนใช่ kitten
kitten รุ่นรุ่น kitten หรือรุ่นลูกแมว
เขาคนส่วนใหญ่ก็จะส่งประมาณนั้นแหละแถวแถวเจ็ดแปดเดือนอ่ะใช่ไหมโกนจาเอกลักษณ์เฉพาะ
นะฮะ ประมาณนี้ ครับ
เขาคือแมวดำหรือเปล่า
คืออย่างนี้ฮะแมวโกนจาเนี่ยนะครับจะเป็นแมวที่ดำตลอดทั้งตัว
ไม่มีสีอื่นมาแซม
ไม่มีสีอื่นเจือปนนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าหูนะครับแต่สีตาลองสังเกตของแมวโกนจานะครับจะเหลืองก็ไม่เหลืองจะเขียวก็ไม่เขียว
อืม อืมอืม อืมเหลืองเหลืองเขียวเขียว
อ่า
เหลืองเหลืองเขียวเขียว
ทองดอกบวบเออชื่อดี
ครับผม โกนจาเนี่ยเป็นภาษาบาลีสันสกฤต
ครับ
ซึ่งแปลว่านกกระเรียนปากเนี่ยปากเขาจะออกค่อนข้างจะแหลมแหลม
อ่า อ่า
นะฮะ
อ่า
รูปร่างเนี่ยเปรียวสูงสันทัด
อืม
นะฮะขาจะยาวกว่าแมวตามปกติ
อืม ขายาวอ่า อ่าอ่า
เห็นไหมฮะสังเกตไหมครับขาเนี่ยเขาขาจะค่อนข้างยาวกว่ากว่าแมวไทยตามปกติ
อ่า โอ้โหเออเออพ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 อบื้บแล้วมันจะยาวดี
ใช่
อืม
ถูยืดได้เยอะ
เหมือนกับ นกกระเรียนนะฮะ ซึ่ง ภาษาบาลีสันสกฤตเนี่ยโกนจาเนี่ยแปลว่านกกระเรียน
อืม
นะครับบางคนก็บอกว่า
อ๋อเราไม่รู้เลย
แมวโกนจาเนี่ยเป็นแมวอู้แมวแห่งความโชคร้าย
อืม
นะครับเป็นแมวที่เลี้ยงแล้วไม่ดีไม่ได้เสริมอำนาจไม่ได้เสริม
อืม อืม
ไม่ได้เสริมอะไรแต่จริงๆแล้วเนี่ยแมวโกนจาเป็นแมวที่มีนิสัยดีที่สุดในบรรดาแมวไทยห้าสายพันธุ์สมัยเด็กสมัยใหม่เนี่ยจะนิยมหาแมวแมวสีดำ
อืม
แล้วก็ต่างชาติฮ่องกงไต้หวัน
อืม
นะฮะ จะถามมาเยอะมาก
อืม
ถามซื้อแมวโกนจาเยอะมาก
ครับ
นะครับ
ใครใครควรเลี้ยงเสริมอะไรเสริมอะไรอันเนี้ย
แมวโกนจาเนี่ยเสริมเกี่ยวกับอำนาจวาสนาบารมี
โอ้ใครก็ได้อาชีพอะไรก็ได้
แล้วแล้วหูเขาต้องต้องดำป่ะหรือว่าต้องเป็นอย่างนี้
เหมือนเหมือนไม่มีขนมันร่วงบ้างเกี่ยวไหม
คืออย่างนี้ครับคืออย่างนี้ครับด้วยความที่ ขนเขาเนี่ยเขาจะเป็นขนสีเข้มถูกไหมครับหูแมวทุกสายพันธุ์เนี่ยขนจะบาง
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้น
อืม
เวลาเขาตัดกันเนี่ยสีดำกับสีขาวที่เป็นสีผิวหนังเขาตัดกันเนี่ยครับ
อ่า
นะครับสีขนเนี่ยเขาจะฟ้องฟ้องค่อนข้างเยอะเหมือนกับตรงคิ้ว
อื ม
นะครับ
อ่ะแล้วอธิบายเรื่องคิ้วแมวหน่อยคิ้วแมวที่มันจะบางเหมือนมนุษย์เนี่ยมันจะมีคิ้วขึ้นมาเป็นขน
ครับ เป็นขนหนาแต่แมวนะครับเฉพาะแมวไทยนะครับ
อ่ะ อ่ะ
อืม
แมวไทยห้าสายพันธุ์เนี่ย จะมีคิ้วที่ค่อนข้างบางไม่ว่าจะเป็นวิเชียรมาศ
อืม อืม
อ่ะ
ขาวมณีแต่ในวิเชียรมาศกับขาวมณีเนี่ยนะครับเป็นแมวที่มีขนสีโทนออกสว่าง
อืม อืม
ผิวหนังขาวเราถึงมองไม่ค่อยเห็นสายพันธุ์สุดท้ายเนี่ยที่ผมจะนำเสนอพวกพี่ทั้งสอง
ครับ
ครับ
อ่า
เสริมเกี่ยวกับโชคลาภวาสนา
อ่า
ทุกวันที่หนึ่งกับที่สิบหกนะฮะ
โอ้ยตัวนี้ขายดี
นี่เข้าทาง
เราต้องพบกับแมวขาวมณี
ออปติไลฟ์พลามอร่อยเข้มเต็มพลังเกรนฟรี